สบายดีพ่อผู้เบสนะคะ สิมาอัปเดตเรื่องบ้านพี่น้อง ว้าคือแบบคันมีเงินเนี่ยไวแป๊บเดียวเนาะ
เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้
<laughs>
ปัญหามากมาย
ผู้ใดอยากมาเบิ่งบ้านหลานเนี่ยค่ะพี่น้อง บ้านหักเป็ดน้อย
ความหวังอีหลา ข้างหน้ามาไกลเหลื
อุ้ยไปค่ะ
อเกิน ละหงละเหินเดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อห้องให้ท้อใจยามมีดามา ลอยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข
กินไข่อยู่ อืม
เมตตาแน่เด้อ
คือเขากับไข่แล้วเดี๋ยว
ฝากเป็น
ข้าวน้ำหอนมีบ่ในรถไหม
พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกล
เบิ่งไปหาหมอน้ำหอนก่อนมาต้มไข่กินกับข้าวหิวข้าวไหม มาพี่น้อง นี่เขามีข้าวต้มอันนี้ไหม ไปหาหมอกาต้มน้ำหอนก่อนนี่ นี่เขามีอันข้าวต้มนี่นะ อืม ไปกินกับข้าวแป๊บนึง มาอัปเดตเรื่องบ้านนะคะพี่น้อง แป๊บนึง โอ้ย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 
กำลังใจ
มีไฟบ่
ปัญหา
มันมีการน้ำหอนอยู่เขาจะไปต้ม ไปต้มอันอันนี้นี่การน้ำหอนในรถกับพกมาอัปเดตเรื่องบ้านนะคะพี่น้องล่างก่อน หิวเข่าว ปีดบ่วงบ่มีบัดนี้ ยกว่าสิบ่มีบ่วงแน่ ตามจริงกับไปกินข้าวหันอาหารมาได้ก็หิวข้าว จะไปเสียบไข่น้ำเบียดแป๊บนึง แป๊บหนึ่งพี่น้องไปหาเสียบไข่เดี๋ยวให้เบิ่งนี่นะคะ เล็กเล็กสิมาเห็ดอันเฮือนนี่นี่อัปเดตเฮือนหลังหน่อยบ้านหลังน้อย เป็นอะไรบ่ ของครัวนะเอาตัวนั้น ของข้างเขา ของรับแขกของนอนตัวนั้น ของนอนเพิ่นจะอยู่นี่บ่ เขาสิเฮ็ดได้ไดบ่ฮู้จักคือกัน อ้าว บ่ว่าเห็นห้องน้ำทางนี้
ใจบ่มี
ห้องน้ำบ่
ไผเห็น
อ้าว
ชีวิตลำเค็ญ
ข้อยงงไหม
ปัญหาเข้ามาลังแก
เบิ่งโทรถามเลาก่อน
ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้ๆกำลังใจต่อสู้ปัญหา
ฮะ เดี๋ยวโทรถามเลาก่อน
หลายร้อยดราม่า
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องโอ้ยนั่งเบิ่งก่อน
ชีวิต ของอีหลาน้อย
อู้ยผิดกันกับไก่โทรศัพท์จะแตกไหม
สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเซ็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแฮงใจที่มอบให้มา
อ่า แม่นเขาเฮ็ดผิดบ่ แบบบ้านหลังเล็ก
ฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้า
คือเอามาไว้ข้างบ่เข้าใจ
ดราม่าอีลาแน่เด้อ
แป๊บหนึ่งพี่น้องเสียสิให้คือเบิ่งเรือนหลังใหญ่ว่ามันฮอดขั้นใดแล้วหาแบบก่อน แบบบ้านหลังน้อย
ชีวิตล
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ปัญหาเข้ามาลังแก
อืม
ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงปลอบใจเท เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิ
มันโอเคอยู่บ่มา
ญ ความหวังอีหลา ข้างหน้ามาไกลเหลือเกิน
ห้องน้ำมันอยู่หน้าเรือน
ละหงละเหินเดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อห้องให้ท้อใจยามมีดราม่า ลอยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข
โอ้ยบ่ได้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 ต้องย้ายห้องน้ำ
เมตตาแน่เด้อลูตนแน่เด้อ
ห้องน้ำมันอยู่หน้าเรือนบ่ได้แม่นบ่นี่
ฝากเป็นแรงใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกล ก ดใจ ลาแน่ หอยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็น
โอเค โอเค ได้แหละ อันนี้ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ อันนี้คือห้องนอน นี่ห้องใหญ่ห้องนอน มันสิพอเตียงบ่เตียงเฮาเดือเดียวก็เต็มแล้วบ่มีบ่องไว้แล้ว มันน้อยโพดติบ่ เตียงอันเดียวก็เต็มแล้วนี่ฮะกับเตียงอันหนึ่งเลย พอดีเต็มเลย
ลอยดามา ชีวิตของอีหลาน้อย
แห้งแล้วบ่
สิสู้บ่ท้อ
เตียงอันเดียวนี่เต็มเลยอยู่บัง
เซ็ดลอยน้ำ
นี่ พอดีใส่เตียงอันเดียวเต็มอันเนี้ยเลย
ใจที่มอบให้มา
อันนะห้องกินข้าวห้องน้ำอยู่นี่ห้องนอน ห้องครัว อันทางเดิน เอ้าห้องรับแขกเขาไปทางใดบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องครัวห้องรับแขกตัวนั้น ห้องนอน อันนี้ระเบียง ห้องนอน มาพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮือนหลังน้อยกำลังถอกแล้วพี่น้อง หลังน้อยๆน้อยอีเลย เตียง เตียงกับบ่พอแล้ว นะฮะ นี่มาอัปเดตบ้านหลังใหญ่บัดนี้ อันนี้หลังน้อย ห้องน้ำอยู่หันดีบ่พี่น้องวะ ห้องน้ำอยู่หัน ห้องนอน เฮ้ย แล้วก็ได้มาอยู่พี่แหละพี่น้องบ่เกินเดือนหนึ่งก็คือสิได้มา งบในราคาสองแสน สองแสน เดี๋ยวสิให้เบิ่งบ้านหลังใหญ่นะ เอ้ย มีไข่ วินาทีนี้ มาไล่ทักเขาบ้านหักเด้อพ่อพ่อแม่แม่ พอได้มีแรงย่าง อืม เพื่อใช้มาไล่หลานะคะ เล่ม แกะไข่ นี่ไข่ กินกับต้ม แล้วเราก็นอนอาบน้ำนอน สบาย เออ โอ้บ่แตก <laughs> มันบ่แตก แสดงว่ามันแข็งเติบเนาะ <laughs> เฮาลิ้นหยังกันวะนี่ ไก่น้อย อยากมาหาเป็ดน้อยเอ้า เห็นนะ ว่าแตกไง
เส้นทางชีวิต
<laughs> เออตาย
ฟ้าลิขิต
<laughs> ว้าวนี่แตกก่อนไข่
ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิญความหวังอีหลา
โอ้ย มาแนมอยู่ไหม
เหลือเกิ
ต้มกินกันเนาะ
น ละหงละเหินเดินตามความฝันมาไกล
จับต้มเนี่ย
หลายเทื่อ
บ่ยอมเมื่อยมือแต่ละมือกับมาพี่มดมือเลยเนาะ
มีดามา
เราต้องเห็ดเห็ดหัวบ่
ลอยพันปัญหา
ฮะ
ต้องมา หาทางแก้
เราต้องมีหัวบ่
ไข เมตตาแน่เด้อ ลูตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย
ต้องไปตั้นป่องมันไว้บ่ให้มันมาขี่เต็มหมด
กอดใจ ลาแน่ ห้อยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก
น้ำใช้อยู่บ่
บ่มีพี่น้องแทงเพลงปอบ
น้ำใช้อยู่บ่
แท้ มื้อนี้บ่ม
ต้องได้ไว้แม่นีบ่
แท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบ
อีหยังอันนี้ข้าวต้มบ่
หักแพงลูโตนคำลาให้เศร้าดราม่าอีลาแน่เด้อ
อ๋อ กิน กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกิน อืม กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกิน